มาจ้าทุกคนมาช่วยกันตัดขาเห็ด เยอะมากๆเลย ทั้งวันจะเสร็จไหมคะเนี่ย โอ้โห ตายแล้วเยอะมากๆ เยอะมากๆ ขวัญจะเทลงให้เต็มโต๊ะเนาะผึ่งเข้าไว้แล้วก็เดี๋ยวจะตัดขาทีเดียว ตายแล้วดูนี้ดูนี้ทุกคน เยอะโพดโพ เยอะโพดโพ เอาให้หมดเทให้หมด อันนี้ เดี๋ยวขวัญจะแบ่งเป็นชุดๆเนาะไปแจกจ่ายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะ เอานึ่งแล้วก็เอาฟรีซแช่แข็งไว้ด้วยเนาะ เทกระจายลงไปจ้ะ โอ้ยตายละตายละตายละ อีตอนเก็บก็ไม่คิดนะคะทุกคนนะ เก็บกันซะมันเลย แต่อีตอนที่เราจะมาตัดขานี่สิ งานช้างเลยค่ะทุกคน อันนี้จะทิ้งไว้ในนี้ทั้งถุง โอเค อันนี้ไม่เทละ เอาเฉพาะอันนี้ก่อนเนาะ เฉพาะอันนี้ก็โอ้โหเต็มมาก ถุงไม่เหลือสลัด สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาช่วยกันตัดขาเห็ดนะคะ เยอะมากๆรอบนี้ขวัญว่าขวัญจะ ตัดขาแล้วก็แยกเป็นชุดๆเนาะจะทำใส่ถุงแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆเสร็จแล้วทีนี้ก็ที่เหลือขวัญก็จะเอานึ่งแล้วก็เอาแช่แข็งไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ โอ้โหวันนี้ทั้งวันเลยค่ะทุกคนกว่าจะเสร็จ <laughs> มาช่วยกันนะคะ เดี๋ยวขวัญก็ จะทยอย นึ่งไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ทั้งวันเลยเห็นไหมโอ้ยงามมากเลยเนี่ย น่าจะทำต้มยำกินเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวขอไปเอากะละมังก่อนนะคะต้องเป็นกะละมังใหญ่เลยเนี่ยถึงจะพอ เดี๋ยวขวัญจะทยอยตัดขาเนาะ แล้วก็อันที่ตัดทิ้งเศษมันนี่ก็จะไปโยนไว้ในป่าหลังบ้านเนาะ ให้มันขึ้นเยอะๆที่หลังบ้านเลยนะคะทุกคน มาลุ้นกันว่าปีหน้า มันจะขึ้นให้เราหรือเปล่านะคะ อยากได้คนมาช่วยนั่งตัดขาเห็ดค่ะ เยอะสุดๆรอบนี้ อันนี้จะเอาใส่ถุงไปให้เพื่อนนะคะนี่ เอาไปเอาดอกสวยๆไป วันนี้พาทุกคนมานั่ง ชมวิวหลังบ้านกันอีกตามเคยนะคะทุกคน บรรยากาศหน้าร้อนก็อย่างนี้แหละค่ะสบายๆนะคะนั่งหลังบ้าน เดี๋ยววันนี้ขวัญจะ ผัดน้ำมันหอยดีกว่าเนาะ มื้อกลางวันนี่นะผัดน้ำมันหอยดีกว่า ทำง่ายๆผัดน้ำมันหอยแล้วก็ น้ำพริกกะปินะทุกคนอุ้ยนึกถึงแล้วก็หิวข้าวขึ้นมาแล้วเนี่ย ดอกอ่อนๆนี่โอ้โหต้มยำอร่อยนะเนี่ย ไม่รู้จะเสร็จกี่โมงนะคะทุกคน <laughs> นึกไม่ออกเหมือนกันว่าตัวเองจะเสร็จกี่โมงนะตอนนี้ ทำไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ไม่ไหวก็พักเหนื่อยก็พัก โอ้โหเมื่อวานออกจากป่ามาขาลากเลยค่ะทุกคน เดินกันทั้งวันเลย นี่ได้เกือบเต็มกระมังแล้วเดี๋ยวขวัญจะเอาไปล้างเนาะล้างแล้วก็ทยอยนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมเต็มหมดเลย ส่วนขั้นตอนการล้างนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ หลังจากที่ขวัญ ตัดขามันแล้วนะคะ คลีนอัพอะไรเรียบร้อย ขวัญก็ เตรียมน้ำไว้แล้วก็เอามาจุ่มลุยๆๆน้ำสักแป๊บ เพราะว่าเห็ดมันสะอาดมาจากป่าอยู่แล้วนะคะ ขวัญก็จะจุ่มๆอย่างเงี้ย กลับไปกลับมา ถ้ามันไม่เปื้อนมากก็เอาขึ้นได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาวางผึ่งไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ จับลุยอย่างนี้เลย นี่เห็นไหม เห็ดมันสะอาดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนดูนี่ สีเขาใสใส เนี่ยขวัญก็จะเอาลุยน้ำกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เอาวางไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ นะคะ นี่ก็หรือไม่เราก็จับลงทีเดียวอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วขวัญก็จะรวบเลย แล้วก็ ลุยกลับหน้ากลับหลังอย่างนี้เลยค่ะ อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่มันก็ไม่นานนะคะ วางแล้วนี่ขวัญก็จะจับล้างอย่างนี้ ได้ อันนี้ได้ จับขึ้นวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็ยังสะอาดแล้วนะคะ พอโดนน้ำสักแป๊บ อันนี้ขวัญแค่เอาล้างเอาพวกเศษ ผงฝุ่นอะไรนิดๆหน่อยๆออกเนาะ เพราะเห็ดป่าเขาสะอาดมาแล้วนะคะ เอาวางไปล้างต่อให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวขวัญปิดน้ำก่อนนะคะ มันเสียงดังเนาะ แต่ปกติเวลาล้างขวัญก็จะเปิดน้ำ ให้มันไหลมานิดๆนะคะ นี่ค่ะ เอาลุยอย่างนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยจับกลับไปกลับมาลุยๆน้ำประมาณนี้เห็นไหม เห็ดเขาสะอาดอยู่แล้วนะคะ สะอาดมาก เราแค่มาล้างเอาฝุ่นเอาเศษอะไรบางอย่างออก นี่ก็รวบ รวบเลยนะ นี่ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มาวางผึ่งไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ หรือไม่ก็รวบทีเดียวมาอย่างนี้ ลงมาอย่างนี้ทีเดียวเลย อย่างนี้นะคะ นะ แล้วก็จับลุยไปลุยมากลับหน้ากลับหลัง เนี่ย อย่างนี้แป๊บเดียวเขาก็สะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไป นี่เหมือนกัน อันนี้ก็รวบทีเดียวเลยก็ได้นี่เห็นไหม เนี่ยได้ กลับไปกลับมานี้ ได้ นี่เขาสะอาดละ แล้วก็ อย่างเงี้ยจะเร็วนะคะ แล้วก็วางผึ่งไว้ สีเขาสวยมาก นี่ก็เอาให้นะรวบให้ ล้างไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆลุยไปเนาะ ดูบางอันมันก็สะอาดอยู่แล้วนะ ขวัญก็จะแค่จับลุยไปลุยมา 2-3 ทีแค่นั้นเองนะคะ ก็วางไว้เลยเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไปผึ่งไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ แพ็คลงซิปล็อกนะคะ โอ้โห ดอกนี่ใหญ่มากเลยเนาะ ดอกเบลเลอร์เบล่าดอก แต่กรอบมากนะคะทุกคน ดอกใหญ่ ลุยไปลุยมาเนาะ อันนี้ก็สะอาดอยู่ อันนี้อะไรมันติดอยู่ หลังจากที่ขวัญล้างเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ขวัญก็จะมาวางผึ่งไว้ บนผ้านะคะ ใช้ผ้าที่ขาวสะอาดนะคะ ก็เอามาผึ่งไว้เนาะ สักพักหนึ่ง ก็ไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะ ให้มันแห้งสักแป๊บนะคะ แล้วหลังจากนั้นขวัญก็จะเอาเก็บใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็เอา freeze ไว้เลยนะคะ อันนี้ขวัญจะใช้วิธี freeze สดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนพอเราเอามาผึ่งแล้วมันแห้งแล้วเนาะ ขวัญก็จะจับ ใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ใส่ให้เต็มนะคะ แล้วเราก็จะ ดูดเอาหรือรีดเอาลมในถุงมันออกนะคะ แล้วก็ ปิดฝาให้สนิท แล้วก็เอา freeze ใน freezer ได้เลยค่ะ ก็สามารถเก็บไว้กินตอนหน้าหนาวได้นะคะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ผมจะอัดให้แน่นเลย แต่อย่าแน่นมากนะคะทุกคน พอประมาณค่ะ พอประมาณ นี่อันนี้น่าจะได้เนาะ นิดนึง พอเราจะเอามาทำอาหารนะคะ เอาออกมาจาก freezer แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันละลาย ก็จับโยนลง หม้อแกงหรือจับโยนลงผัดอะไรได้เลยนะคะ เพราะว่าเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะคะ ขวัญก็จะ กดเอาลมออกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาซิปล็อกนะคะ ปิดฝาให้สนิท กด ไล่ลมออกนะคะ ทุกคน ไล่ลมออก อย่างเงี้ย กดไล่ออกอย่างเงี้ย รูดเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ เอาเข้า freezer ได้แล้วขวัญก็จะเขียนวันเดือนปีไว้ตรงนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราเก็บไว้วันไหนนะคะ อ้าวกระติกน้ำร้อนดัง เดี๋ยวขวัญขอไปปิดเตาแป๊บนึง เมื่อกี้ต้มน้ำร้อนทิ้งไว้นะ ขวัญจะทำชาดื่มเนาะ นี่ได้แล้วค่ะทุกคน ง่ายมาก แล้วก็อย่าลืมเขียนวันเดือนปีตรงนี้นะคะ ว่าเราเก็บไว้วันไหนนะคะ มันจะได้ดูนะคะว่าอายุมันประมาณไหนเนาะ เรียบร้อยจ้า โอเค Today is July 26 ใส่ปีมันลงไปด้วย บางทีเราก็เก็บไว้ยาวนานเป็นปีเหมือนกันเนาะ 22 นะคะ โอเค เรียบร้อยจ้า เอาละ หลังจากนั้นเราก็เอาเก็บใน freezer นะคะ freezer ขวัญก็จะของเยอะหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาเก็บไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวขวัญเสร็จหมดขวัญก็จะเอามาเรียงเรียงเรียงไว้ในนี้เนาะ ก็สามารถเก็บกินช่วงหน้าหนาวได้นะคะ ถึงจะไม่มีเห็ดให้เก็บเนาะ เรียบร้อยจ้ะทุกคน เอาละค่ะทุกคน ขวัญจะขอปิดคลิปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ เพราะว่ากว่าจะเสร็จก็คงค่ำน่ะเนาะ ก็อีกเยอะทุกคนเอ้ย ขวัญเดินเข้าเดินออกมาหลายรอบละ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆจากคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันมาตลอดค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า